สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเนาะ ยามเที่ยงๆมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อพี่น้อง ไอ้บะหมี่บ่เนี่ย
มา
เล็กต้มยำ
เส้นหมี่ หมี่ขาว
มากินนำกันเด้อมากินนำกันสุขุทุกคนเนาะ อากาศหนาวๆมื้อนี้เนาะ
แล้วก็ใหญ่โฟ
อากาศหนาวๆ
มีน้ำใสใหญ่น้ำใสใช่ไหมคะ
สดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ
ใส น้ำใส
นี่ก็เป็นลูกชิ้นเนาะลูกชิ้นปลา
น้อยน้อยดูพี่หน่อยน้อย พี่เอาน้ำมาส่งอ่ะ
มาสดร้อนๆนำกันพ่อแม่พี่น้องยำ
มันแห้งแล้วก็เส้นใหญ่น้ำใสเนาะ เส้นใหญ่น้ำใสเนาะ
อันนั้นก็ตรงนู้นเป็นหม้อน้ำซุปเนาะก๋วยเตี๋ยวมาอีกโดนๆมาเทื่อหนึ่งก๋วยเตี๋ยว มากินนำกันเด้อผู้ใดยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงเนาะ ต่อไปก็เป็น
ใหญ่น้ำใส
หยังก็ เส้นใหญ่น้ำใส พาเข้าครัวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
ของของลูกค้าได้แล้วจ้ะ ไม่อย่างอื่นแจก
กำลัง ลวกเส้นใหญ่ เส้นใหญ่น้ำ
ขาดพร้อมไม่มีอะ
น้ำเดือดๆน้ำลวกแยกน้ำลวกต่างหากอีกหม้อหนึ่ง
มีน้ำใสเนาะ จ้า
ลวกลูกชิ้น ลวกลูกชิ้นปลา สดร้อนๆยามเที่ยงๆ ยามอากาศหนาวเนาะช่วงนี้อากาศหนาวๆกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ก็เส้นเส้นหมี่ต้มยำ
เย็นตาโฟก็มีเนาะเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
เห็ดหูหนู
อันนี้ก็เป็นเห็ดหูหนูเนาะ คล้ายๆแมงกะพรุน แต่เป็นเห็ดหูหนูเนาะบ่แม่นแมงกะพรุน แซ่บเหมือนกัน มะนาวสดๆเลยเนาะต้มยำก็ กระเทียมเจียว เย็นตาโฟเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่
ไอ้น้อยเอาเลือดไหม เอาเลือดไหม
ใส่กระเทียมเจียวหอมๆเนาะแซ่บๆยามเที่ยงๆ
ยี่สิบ ห้าสิบห้า
เส้นหมี่ก็แซ่บเส้นหมี่เส้นใหญ่เนาะเส้นหมี่เส้นใหญ่ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปจนจบเนาะก็บ๊ายบายเลิฟๆ